สวัสดีครับอเล็กเฮเดตครับผมวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับมา subscribe กันมากด subscribe กับ Dailynews Live_TH ครับผมกด subscribe กันเยอะๆครับ
กรณีการจับกุมคุณบูมนะครับจิรัชพิสิษฐ์จาระวิจิตรนะครับก็เป็นพระเอกนะเป็นดาราหนุ่มชื่อดังเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับผม ดาราหนุ่ม
หลังจากที่ไปโกงเงินเข้ามานะ800 บาทบิตคอยน์อ่ะ
เขาเลยไปตุน 800 ล้าน
800 ล้านบาทอ่ะ
ตุนนักลงทุนชาวฟินแลนด์มาลงทุนในบิตคอยน์
นะถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่าตัวการใหญ่เมื่อวานถูกจับกุมนะพี่แดน
ครับผม ใช่ครับก็คือเมื่อวานเนี่ยนะครับก็พันตำรวจตรีเอกพลปัญจมานนท์นะครับ
ครับ
สารวัตรกองกับการ2กองปราบนี่แหละเขาก็พาลูกน้องไปดักจับที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยคือพี่ดักจับคือคุณปัญญา
ปริญญาใช่ไหม
ปริญญาเนี่ยครับก็นามสกุลเดียวกันพี่ชายคุณบูมเนี่ยปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยรู้ตัวว่าโดนเพิกถอนวีซ่าไง
ครับ ครับ ครับ
ก็เลย
อ๋อคุณปริญญานี่อยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอกโดนเพิกถอนวีซ่าก็เลยแอบกลับเข้ามา
ดูไม่ออก เพิกถอนวีซ่าเพราะว่าถูกเรื่องนี้แหละ
คดีนี้แหละคดีร่วมกันฟอกเงินนี่แหละครับก็แอบกลับเข้ามาปรากฏว่าตำรวจเขารู้ไงเขาก็ไปดักจับซะเรียบร้อยก็หาร่วมกันฟอกเงินแล้วก็เอาตัวมาสอบสวนที่กองปราบนี่แหละ
ก็เลยกลับ อ๋อ
ก็แต่ว่าก็คนนี้คือง่ายเป็นตัวการทั้งหมดแหละทำให้พี่น้องเดือดร้อนกันหมดนะ
อืม
ในข่าวที่ผ่านมาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยปปงเนี่ยเขาอายัดนะ
อืม
อายัด สมุดบัญชีเงินฝาก
ครับ
ที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยรวม 59 รายการของคุณปริญญาของคุณบูม
อืม อืม อืม
อืม
ครับ
และของน้องสาวอีกคนอ่ะ3คนเนี่ยรวมกัน210 ล้านบาทไปแล้ว
โอ้โห
เพื่อจะเอาไปใช้คืนให้ผู้เสียหายเขาก็บอกว่าถ้าไม่เกิดไม่รีบอายัดน่ะเดี๋ยวเผื่อมีการยักย้ายถ่ายเท
ที่แรกเนี่ยก็ให้การว่าไม่รู้ไม่เห็นพฤติกรรมของพี่ชายใช่
อืม
ครับผม
ไหมแต่สุดท้ายแล้วคนในครอบครัวเดียวกันน่ะ
ใช่
มันจะไม่รู้มันก็ลำบาก
ไม่เดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ก่อนหน้านี้โดนเรียกไปสอบด้วยนะ
ใช่ใช่
แต่กลายเป็นว่าเอาไว้สามพี่น้องเนี่ยก็โดนอายัดบัญชีไปหมดละแล้วคราวนี้ก็น่าจะโอเคแล้วคดีนี้
แต่ว่า ผลสอบปากคำนายปริญญายังให้การปฏิเสธอยู่
ยังปฏิเสธอยู่